ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่น้อยต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 196 958ครับเลขล่างก็ออก69เนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งรูด9กับ0 9กับ0กับมาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชุดวินพี่น้อง ชุดวิน890 345มึงดูพี่น้อง กันไว้83 84ออก58พี่น้อง ชุดวินเพิ่นมีหามี8อยู่ที่พี่น้องเนาะ ครับ สิได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาแม่น้อยนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 29 ครับชัดเจนบ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ7กับ8นะครับ7 8 9 2 3 4นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับส่วนจับคู่27 28นะครับ3 37 38 47 48นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 37 47 38 48นะครับ 39 49นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์29 กันยายน 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งรูด7กับ8ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ7 8 9 2 3 4เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่2 7 2 8 3 7 3 8 4 7 4 8กัน39 49ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม